คุณไม่ควรจะตัดสินใจซื้อง่ายๆค่ะ คุณจะต้องดูก่อนว่าเราจ่ายไหวไหมค่ะ
เจ็บ เอาใหม่ SSF RMF ช่วยลดภาษีได้จริงไหมแหมเป็นค่าลดหย่อนยอดฮิตของคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ SSF กับ RMF เนี่ยมันเป็นค่าลดหย่อนภาษีก็จริงค่ะ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ มีข้อควรระวังที่อยากจะเตือนค่ะ SSF RMF เนี่ยมันเป็นกองทุนที่ต้องลงทุนระยะยาว เราจะต้องพิจารณาดูก่อนว่า
ในเมื่อระยะยาวเนี่ยเราจ่ายไหวไหมรายได้เราคิดว่าจะมั่นคงเพียงพอหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราถือไม่ครบกำหนดระยะเวลา สิ่งที่คุณจะต้องโดนก็คือ
สรรพากรเขาจะเรียกภาษีคืนพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มเดือนละ 1.5% ค่ะ
และระยะเวลาที่ต้องถือนะคะ SSF เนี่ย 10 ปี RMF เนี่ย 5 ปี และต้องถือจนกระทั่งคุณอายุ 55 ปีนะคะ SSF ไม่ต้องซื้อทุกปี RMF จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกปีเต็มที่ก็คือปีเว้นปี
เห็นไหม ต้องดูให้ดีก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เรามีศักยภาพที่จะซื้อแบบยาวๆ